เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ดร.เอกพันธุ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาล และอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี โดยได้รับเกียรติจากนางสกลวรรณ พัวพิทักษ์ชัย นักวิชาการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอเมืองสุพรรณบุรี มาให้ความรู้และระเบียบวิธีการของการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี